โอ้เอาพี่ยกหน่อยยกให้ดูหน่อย
เอาครับโอ้ นี่ครับเอาครับ
โอ้ยฝั่งนี้ก็โดน
โอ้พี่น้องครับโดนสองขางพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้ก็โดนเอาโห อุ้ย <laughs> ฝั่งนี้ก็โดนครับฝั่งนี้ก็โดนนี่ดู
นี่อีก
ฝั่งนี้ก็โดน
เดินมา โอเค
ฝั่งนี้ก็โดนโอ้ได้สองนะฮะ
ครับผม
นี่คือวิธีหาเหยื่อนะครับ ขุดไส้เดือนไหนไหน ดูเหยื่อดิ โอ้โหตัวใหญ่มากครับนี่คือไส้เดือน น่ารัก จับมวยมือเลยไหม นี่ครับโอ้โห ตัวเบลอเลยดูนะ เนี่ยเอาไปใส่เบ็ดอะไรครับเนี่ยเหยื่ออะไร
เบ็ดปลาครับผม
เบ็ดปลาใช่ไหม
ครับผม
โอ้ เยอะมากเลยครับ ชีวิตเด็กบ้านนอก ไม่ขุดแล้วครับ
โอ้หาที่ขุดอยู่ครับ
นู่นตรงนั้นเยอะแยะ ขุดเลยตรงสวนน่ะ โอ้น้ำเต็มสระนะครับ ไม่ต้องกลัวในสวนผมเอง เนี่ยจีกันนุดะตุยเนาะบาน
ไม่ไส้เดือนใหญ่นะ
เราจะดูยังไงว่ามันมีไส้เดือนไม่มีไส้เดือน
นี่ดูจากปูลเวีย
<laughs> อะไรคือปุ่นครับ
ดูจากขี้มันเหรอจ๊ะ
ดูจะขี้มัน จอบหน่อยแท้
มีทุ่มเงียน
ไม่น่าจะมีนะครับ นี่คือวิธีชาวบ้านฮะที่มาหาเหยื่อหลังจากเลิกงานก็มาหาใส่เบ็ด หาปลาช่วงนี้เป็น ในช่วงหาปลาใช่ไหม ช่วงฤดูหาปลาช่วงน้ำแตก ยอด หาเหยื่อไส้เดือนครับ นู่นตัวเล็กเหรอ ตัวใหญ่ เน้นตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กเราเอาไว้เป็นพันต่อไป ฝั่งนี้ดูไม่ค่อยได้ครับแต่ฝั่งนี้ขุดเอาขุดเอาเลยฮะ หมวกเขียวขีดยาเส้นเลย
น่าจะเยอะน่าดู
อะไร
โอ้ ได้เยอะแล้วเหยื่อ เดี๋ยวมาลมเดี๋ยวมาลมเดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนที่เขา ใส่เบ็ดกันนะครับ ว่าจะใส่ยังไง เดี๋ยวจะพาชมครับวิธีการใส่เบ็ดยังไงโอ้ แต่น้ำเดินยากหน่อยครับ ไปดู ช่วงนี้มีแต่ป่าอ้อยครับ ส่วนมากมีแต่ป่าอ้อยแถวนี้ครับแต่น้ำเยอะ
จะมีคนหนึ่งใส่ตรงนั้น
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับ
ใส่เบ็ด
ตกปลา น่าลองจด นี่นะครับไปดูการใส่เบ็ด ต้องแหวกหญ้าหน่อยไหม
เด็กยากหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งโอ้โห
ต้อง
วิธีการใส่ต้องใส่ห่างกันแค่ไหนครับ
ประมาณ 5 6 9
5 6 9อันนี้มันเกินแล้วเนี่ย
5 6 9กะเอา
กะเอาใช่ไหมครับ มาดู <coughs> นี่ดูวิธีการนะฮะ ไหน ลูกพี่หันมาทางนี้หน่อย เบ็ดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอาเหยื่อมาทางนี้หน่อย
อืม
นี่วิธีการใส่เบ็ดครับ ใส่เดือนที่เราไปขุดมา
อืม
ต้องใส่เยอะไหมเนี่ยใส่ครึ่งตัว
ไม่ถึง
ไม่ถึงครึ่งตัว
ประมาณ 4-5 เซน
กะเอาใช่ไหม กะเอาอีกแล้ว
ประมาณนั้น ประมาณ
เบ็ดเสร็จ ก็ใส่อย่างนี้ที่เราแหวกไว้เมื่อกี้นะฮะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆจนมันหมด โอ้ก็เยอะอยู่นะครับนี่
ตรงกันเลยกันลืม
ถ้ามันส่งถ้ามันใส่ได้ตรงกันก็ใส่เลยฮะตรงข้ามกัน
กันลืมกันลืม
มีการลืมด้วย ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะ นุย
นุย นุยจิงเลน
นุยจิงเลน อันนี้อีกคนหนึ่งใส่ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้ อยู่แถวนั้นแหละ โอ้บรรยากาศโคตรดีอ่ะ โอ้อีกคนหนึ่งก็อยู่นู่น เราจะลงไปไม่ได้ครับรู้ว่ามันรกมาก ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา ไปดูอีกคนหนึ่งครับ นี่ก็พากันขี่มอไซค์มาอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาโอ้บรรยากาศดีครับอยู่บ้านนอก นะครับบรรยากาศ ชีวิตชิวๆ ไม่มีเงินก็อยู่ได้ครับ แล้วเราไปดูอีกคนหนึ่งครับ หากินไม่ห่างกันครับ ตรงนี้เป็นป่าอ้อยครับแต่ป่าอ้อยน้ำท่วมมันก็เลยแบบตายหมดเหลือแค่นี้เท่าที่เห็น ปีนี้น้ำเยอะครับ นี่มาดูอีกคนหนึ่งครับเพื่อนผมเอง
ครับผม
<laughs> โอ้
มันวันนี้มัน
มันๆใช่ไหมครับ
ครับผม รอชมผลงานคืนนี้
เดี๋ยวเราชมผลงานคืนนี้ครับเพื่อนบอก
หมูกระจายครับคืนนี้
<laughs> เราใส่ทั้งหมดกี่ด้ามครับนี่
100ครับ100ครับ 100 100เลย
100เลยเหรอ โอ้100ด้ามเลย
100ด้าม100ด้าม
จำเป็นไหมแล้วว่าเราต้องใส่100ด้ามหรือเท่าไหร่
ไม่จำเป็นครับ
ใส่ได้เท่าไหร่ก็
เอาแค่มืด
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 โอ้ ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าใส่ง่ายๆ โอ้ใส่เดือนเหยื่อ ไปเรื่อยๆ กลัวอะไรจองโอ้ยติด
ไหนคุณ
บีบแล้ว
เดี๋ยวผมช่วงนี้
มันใส่ ใกล้เกินไปก็ไม่ได้ไกลเกินไปก็ได้แต่ว่ามันจะเดินไกล <laughs> ใช่ไหม ดูวิธีใส่คนหนึ่งครับก็ดูคล้ายๆกันนะครับ เสียบ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
ประหยัดเหยื่อ
ปั๊บปั๊บ ก็รอปลามันกินปลามันมากินก็ อะไรมากินนะ
คนกินเอง
<laughs> เฮ้ยคนกินไม่ได้ ก็ต้องมาดูกลางคืนอีกใช่ไหม ดูกลางคืนเผื่อไอ อะไรหอยกับปูมันมากินฮะมันไม่ได้ปลา มันกินเหยื่อหมด ใช่ไหม เดี๋ยวกลางคืนเรามาดูกัน อีกรอบหนึ่งครับดูกี่รอบเนี่ยกลางคืน
สองรอบครับผม
สองรอบเลยใช่ไหม
สองรอบ
โอ เคครับ
พอ
เดี๋ยวเรามาติดตามชม ดูตอนกลางคืนแล้วกันนะครับ ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไป
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกมาก ก็เลยพากันหลบฝนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ออกไปดูเบ็ด จวดมาอย่างหนักก่อนดูเบ็ด เห็นสีหน้าแล้วก็น่าจะโดนหลายโบกแล้วนะครับเนี่ย กล้วยหนู ครับเตรียมตัวออกไปแล้วครับ เอา ผิดที่ผิดที่
เติมหนักไปเปล่า
จะไปเดินของเขาแล้ว
แจ๋ว
โดนไปโบกหนึ่งลืมเลยอ่ะ
มือว่าง มีรถเลย รู้สึกว่าหายหรือเปล่าไม่ใช่พื้นที่ เครื่องเมลซีป่ะ เฮ้ย อันนี้มีลุ้นมีลุ้นครับมีลุ้น ขาด ไม่อยู่ไม่อยู่ตัวนี้ไม่อยู่ ไอ้เหี้ยนะไม่เปลี่ยนเบียร์ ย้อนแสงหน่อย ครับ ไม่ลุ้นบ้างแต่มัน ไม่อยู่
มันดักแน่ป่ะ
น้ำตามันดีครับเบ็ดมัน
เบ็ดมัน ดีดมาพันกับ ไม้เบ็ดเนี่ย ไม่อยู่ ชมตอนต่อไป เดินไปไกลครับ ดูอีกแล้วครับ
โอ
เบ็ด้ ไม่อยู่ไม่อยู่ มันดีดปลาฉลาดใช่ไหม ปลามันฉลาดเกินคน เกือบได้อยู่ รอลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น โอ้อันนี้ น่าจะได้อยู่ครับ
ครับพี่น้อง ครับ
ปลาอะไรครับอู้ปลาช่อนปลาช่อน
ครับ
โอ
โอ้กำลังวัยรุ่นครับ
้ ตัวกำลังวัยรุ่นใช่ไหม
ครับผมกำลังดื้อครับตัวนี้รุ่นนี้กำลังดื้อ
โอ้พอได้อยู่มันเหนื่อยแล้วจะมันไม่ดิ้นแล้วอ่ะ
ครับผม
ไหนดูดิโอ้สุดยอดไฟสองพี่
นี่
ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งโอเค
ครับผม
โอ้เอาพี่ยกหน่อยยกให้ดูหน่อย
เอาครับโอ้ นี่ครับเอาครับ
โอ้ยฝั่งนี้ก็โดนฝั่งนี้ก็โดนเอาโห
โอ้พี่น้องครับโดนสองขางพี่น้องเอ้ย
อุ้ย <laughs> ฝั่งนี้ก็โดนครับฝั่งนี้ก็โดนนี่ดู
นี่อีก
ฝั่งนี้ก็โดน
โอเค
ฝั่งนี้ก็โดนโอ้ได้สองนะฮะ
ครับผม
นี่มีลุ้นพออันนี้อยู่ พอได้อยู่ครับ
เนี่ย
อ๋อ ก็ตัวขึ้นลองจ้ะลองเบมือนี่เนาะ
ครับกินเหยื่อก่อนนะครับ
ใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อเพิ่ม ถือว่าคุ้มอยู่ครับได้มาถ่ายคลิป ให้ พี่น้องได้ดูครับ ก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งครับ ได้ปลา ก็มีลุ้นก็มีความสุขดีเนี่ยชีวิตของ เด็กบ้านเราใช่ไหมพี่
ครับผม
มีอะไรก็ทำไป
มานะครับวันนี้ครับ
ได้เรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวต่อไปครับ เดินเสร็จไปแถวหนึ่งนะครับ มาดูใครจะได้เยอะเท่าไหร่ ผมเมื่อกี้ได้ประมาณ4 ตัวนี่ได้อู้ ได้อะไรบ้างครับ
วันนี้ได้ปลาไหล
โอ้ปลาไหลปลาไหลภาษาเขมรว่า
จ้วง
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นต่อ ต่อไปดีไปดูคนที่สองครับเพื่อนผมที่ ผมถ่ายให้ดูตอนกลางวันเดี๋ยวไปดู ตรงนี้ ว่าจะได้ไหม <coughs> ไปก่อนนะครับ แป๊บนึง มันคือยาก มันมีแต่ปลาอยู่ค่ะปลายาค่ะ โอ้ มาแบบก็คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะเยอะมาก มันจะกินเบ็ดใช่ไหม ฮะ ไอ้มุ้ย เพื่อนบอกว่า เบ็ดหักแฟนหนึ่งแต่ว่า ไม่ปลาไหลก็ น่าจะปลาไหลแหละ อันนี้ โอ้ เพื่อนพอได้อยู่โอ้ พอได้อยู่พอได้อยู่สำคัญละ <laughs> เอามาเลย ปลาไหลก็เยอะหอยก็เยอะ
ไปรษณีย์ด้วย
หอยบอกหอย รอบนี้ก็หมดแล้วครับใส่หมดแล้ว ไม่มีลุ้นเท่าไหร่ พอแล้วใช่ไหมโอ้ฝนจะมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องกลับก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก งานนะครับ โอ้ผลงานครั้งแรกรอบแรก
สวยครับ
โอ้ได้อยู่ เดี๋ยวรออีก2 คนครับว่าจะได้เท่าไหร่ ไปโหแต่บรรยากาศโคตรดีนะฝนตกโอ้ยอยู่หน้าแบตเลยมีฝนด้วยสุดยอด เดี๋ยวเรามารอดูอีก2 คนนะครับ คนที่สองมาแล้ว รู้จะได้เยอะแค่ไหนครับลองดูครับ ไหนได้เยอะไหมครับโอ้
โอ้ไม่ได้เลยตรงนี้ได้เหมือนเดิม
หมู <laughs> คือเกาตัวนี้
โอ้ได้ปลาหมอตัวเดียวเอง
โอ้ได้ซ้ำกันเองนี่ รอดูคนที่สามครับ
หลักเสือ ตรงทำไมมันกิน
หลังจากที่ เราดูเบ็ดเสร็จนะครับ รอบแรกเราก็มานั่งชิวกันครับบนในกระท่อมนี้ นั่งชิว <laughs> เหล้าขาวด้วยไม่ได้นะ นั่งชิวครับ หลบฝนครับฝนตกปรอยๆ
ถ้าเบิงคนที่สามนะครับ คนที่สามนี่ย่างหัวซักหัวขวมเลย
อันนี้ก็เมาแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเบ็ดเขาแหละแต่เมาแล้ว
เมาแล้ว ผมมือรินครับ
พักชิวๆครับเดี๋ยวดูรอบสองแต่รอบสองคงไปดูให้ไม่ได้แล้วมั้งครับ ฝนตกถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวรอดูคนที่สามครับ คนที่สามมาแล้วครับมาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวโอ้หลังทางที่ออกอยู่
ปันเข้าไป
มาลุ้นกันนะครับโอ้ได้เยอะเลยเนี่ยดูดิ เอาคนเดียว เอาพูดเลย มาดูกันที่ว่าได้กี่เยอะเท่าไหร่
อีกคนไปด้วยนะนี่ใครนี่ใคร
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว โอ้
โซ่นะ
เหนื่อยเหนื่อย
ดูพี่ไปดองอะไรดู เนี่ยเมา
บ้านท้ายรูป
น่าไตรเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ปลานี่
ในปลายังเห็นปลาเลย
อันนี้เป็นเหยื่อ
เอาลองดูปลาดิได้เยอะๆของเขาอ่ะคนนี้ อู้ ได้แต่ปลาช่อนส่วนมากจะเป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อนแหละปลาช่อนทั้งหมดเลย
ไม่มั่นใจ
โอ้
โอ้อันนี้ยังนี่
นี่คือ
มูนนะเนี่ย
ได้มากที่สุด
ปลาช่อน
ครับ
แต่นี่แบบอีนี่แบบฟอชนะเลิศชนะเลิศ
ชนะแล้วคนที่สามจอร์จชนะเลิศ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับให้ได้ดูแค่นี้ ตอนเช้าเอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าไม่ได้ดูแล้ว เพราะฝนตกน่าจะมาไม่ได้รอบที่สองก็คงไม่ได้หรอก จบคลิป
เจียนเนื้อกัน
แค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โชว์หน่อย เอามาดูหน่อยสิโอ้ โห ช่อนทำไมมีแต่ตัวน้อยแต่โอ้อันนี้ตัวใหญ่
EP2.
ไหนใหญ่แต่หัว ก็ใหญ่อยู่นะครับได้กิโลหนึ่งเนี่ย ประมาณ1 กิโลครับ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปดู